ความปลอดภัยสายทองครับ แฟนๆของอาจารย์สังคมสายทองครับ วันนี้อาจารย์สังคมพามาที่ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาที่วัดถ้ำปาฏิหาริย์ ซึ่ง เป็นวัดที่มีถ้ำที่สามารถ ที่จะ ลอดใต้ แม่น้ำโขงข้ามเข้าไปสู่ฝั่งลาวได้ จะจริงเท็จประการไรนั้นก็แล้วแต่ปัจเจกบุคคล ทางประวัติศาสตร์และก็ทาง อดีตที่ผ่านมาก็เชื่อได้ว่าถ้ำนี้คือถ้ำวังบาดาลหรือถ้ำวังพญานาคนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเข้าไปชมถ้ำได้แต่ก่อนเรียกถ้ำมืดครับ เดี๋ยวนี้ก็สามารถที่จะ เปิดเข้าไปให้ทางประชาชนได้เที่ยวชมแต่ก็คงจะไม่ ไม่ไกลครับไม่ลึกเพราะว่าไม่สามารถที่จะลงไปถึง ก้นถ้ำได้เพราะว่า ก็แล้วแต่ปัจเจกบุคคลว่าจะสามารถไปได้ขนาดไหนแล้วแต่ละบุคคลนะครับแต่นี่คืออาณาเขตภายในบริเวณวัดนะครับ ซึ่ง อาจารย์สังคมก็จะพาท่านเข้าไปเที่ยวชมต่อไปครับ
วันเกิดโฟกัส โอ้ยอย่าไปใกล้หลาย เอาเลย เอาแล้วทำไปแล้วจะแต่ไปนู่นแล้ว เอาครับครับเนี่ยครับ
ตามมาเมื่อบอก
เดี๋ยวก็ตามมาค่ะ
จับมันได้เดี๋ยวมันวิ่ง
จุดนี้คือทางลงถ้ำ
เรื่องเรื่องเรื่องเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนค่อยไม่ไม่เดี๋ยวลงไปก่อนขึ้นอะไรอะลูก
กับแฟนเพจ โรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทองของอาจารย์สังคมสายทองครับ ตอนนี้อาจารย์สังคมสายทองก็พาท่านมาถึงปากถ้ำปาฏิหาริย์ หรือในสมัยเก่าที่เราเรียกถ้ำมืดนะครับ แต่ก่อน ป้ายเหล่านี้ไม่ค่อยมีและก็บันได ลงไปข้างล่างก็จะไม่มีบันไดพญานาคอย่างนี้นะครับ ก็มี หลายๆท่านซึ่งได้เข้ามาเยี่ยมชมถ้ำปาฏิหาริย์แห่งนี้ ได้มา มีศรัทธานะครับที่จะก่อสร้างร่วมกัน ภายในถ้ำแห่งนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร อาจารย์สังคมสายทองก็จะ พาท่าน เดินลงไปข้างล่างนะครับ นี่คือบันไดพญานาคที่จะเข้าไปสู่ถ้ำปาฏิหาริย์ ซึ่งพระเกจิอาจารย์หลายองค์นะครับได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระปรมาจารย์ทางสาย หลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่แหวนที่มาจำพรรษาหน้าที่ตรงนี้พระเกจิอาจารย์หลายๆรูปหลายๆองค์นะครับ ปากถ้ำตอนนี้ก็ทำเป็นบันไดพญานาค ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ นี่คือทางลงถ้ำนะครับ ในถ้ำแห่งนี้ตอนนี้เจ้าอาวาสท่านก็ได้มาจำพรรษานะครับแต่ก่อนก็มีพระหลายรูปหลายองค์จำพรรษาอยู่ที่นี่ ครับนี่คือทางลงถ้ำแต่ก่อนก็จะเป็นหินนะครับ เป็นหินเป็นป่า มีเถาวัลย์ปกคลุมนะครับถ้าเราไปเปิดดู ประวัติศาสตร์ย้อนรอยนะครับในนี้จะมี ค้างคาวนะครับที่อาศัยอยู่ในถ้ำ ถ้ำจะลึกมากนะครับ และต้องใช้เทียน เอ่อเจ้าอาวาสนะครับที่นี่เคยเล่าให้ฟังว่า เดินสามวันสามคืนยังไม่ทะลุถ้ำเทียนหมดจนต้องได้ขึ้นมานะครับนี่คือสภาพโดยทั่วไปที่ยังไม่ได้ใช้ไฟแฟลชในการถ่ายภาพนะครับ นี่คือสภาพภายในถ้ำโดยทั่วไปที่พอมองเห็นได้นะครับ เราจะเดินตามบันไดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ำปาฏิหาริย์ที่ได้ชื่อแห่งนี้แต่ก่อนชื่อถ้ำมืด แต่ว่า ท่านหลวงพ่อที่จำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับบอกว่าอาจจะเป็นถ้ำอัศจรรย์ หรือถ้ำปาฏิหาริย์ ก็เลยตั้งชื่อและมีสิ่งก่อสร้างข้างบนมากมายนะครับ ครับที่กำลังฉายไฟลงมาคือ เจ้าหน้าที่ของรปสครับคุณแสงเดือนกลิ่นบัวนะครับ ข้างบนฝาผนังถ้ำก็จะมีน้ำหยดลงมานะครับ นี่คือน้ำซึมที่ลงมาจากข้างบนนะครับถ้ามองเห็น ตอนนี้เป็นบันไดที่ ก่อสร้างโดยเรียบร้อย ไม่ได้ขรุขระเหมือนเดิมเหมือนสมัยเดิมนะครับ มีผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา วัดแห่งนี้ได้เข้ามา เที่ยวชมและสักการะบูชานะครับ สำหรับแฟนเพจของโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทองสามารถที่จะเดินทางมาได้ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ที่ตำบลนากลาง แต่ก่อนในถ้ำแห่งนี้จะมีพระ จำนวนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น พระทองเหลืองพระ ไม้พระปูนต่างๆแต่ตอนนี้ ก็ยังไม่ได้สอบถามเจ้าอาวาสว่าพระเก่าๆที่เหลือ ที่ไม่ใช่พระที่ถวายมา เหลือจำนวนมากมายเท่าใดแล้วนะครับ
ขณะนี้ที่เจ้าหน้าที่กำลัง ถ่ายทำวิดีโออยู่นี้ เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ แต่ว่าภายในถ้ำเนี้ย จะมืด สงบร่มเย็น
เป็นคือของการ ลงมันจะว่าทางไป ที่บอกเลยที่นี่มีเรื่อง
จุดนี้ที่เขาเล่าขานกันว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างบาดาลกับมนุษย์นะคะ
ความสูง ทางหลวงพ่อได้มาสร้างสอง ตอนนี้คนรับแขกอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ได้ ได้ครับ ได้ สูงสูง
ขอบคุณหลายๆครับผม
ทางทางยาว
นี่คืออะไรครับ
เปิด
คนหน่อย
จอ เลยจอ
ถ้ำมืด เป็นพระนามเดิมแต่โบราณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ขนานพระนามเป็นวัดถ้ำปาฏิหาริย์แห่งเมืองลับแล
มันก็ถาม ส่วนหนึ่ง อ่า ตรงนี้ ปัจจตัง ให้เห็นพระสงฆ์ให้ได้ พระสงฆ์ก็ยืนเสร็จพระสาขาเลยพูดคำหนึ่ง นิมนต์พระคุณเจ้าไปข้างหน้าก่อน บ้านนี้ยังฉันของเก่าอยู่ แค่นั้นได้เรื่อง พ่อผัวแม่ผัวก็เป็นเศรษฐีใหญ่โต เนี่ยเราก็ยังงง เราทำแทบเป็นแทบตายคนนี้มา
ปู่องค์เทพพนมท่านอยู่คู่ถ้ำตั้งแต่กำเนิดถ้ำ
ไปได้ แต่เรารู้ว่าเราทำดีแล้ว
ท่านเป็นผู้รักษาอาณาบริเวณเขตถ้ำ
นะไม่มีใครรู้เห็น แต่ความดีนี้นะร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะภูมิใจแล้วใครจะเอาไปก็ไปเถอะเราไม่สนใจ
สาเหตุที่อัญเชิญท่านมาประทับณที่ตรงนี้เพราะมีผู้สร้างพระใหญ่ทับที่เดิมของท่าน
ปาฏิหาริย์แห่งนี้ มีพระเพียงรูปเดียว สาธุขออนุญาต
เออก็
นมัสการ จิตใจมากกว่า
เราวันหนึ่งเราก็ตาย อย่าให้มันแบกเรานะ
กับสำหรับแฟนเพจของโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทอง อาจารย์สังคมสายทองนะครับ ได้ พาท่านได้ไปกราบนมัสการพระพุทธรูปข้างในพุทธอุทยานถ้ำปาฏิหาริย์สำนักสงฆ์ถ้ำปาฏิหาริย์ซึ่งอยู่ในสังกัดของคณะสงฆ์อำเภอโขงเจียมนะครับ ตอนนี้ก็คงได้เวลาอันสมควรที่อาจารย์จะพาท่าน กลับออกไปนะครับ ทางด้านผาชนะใดและก็คงจะไปที่ วัดที่วัดทุ่งนาเมืองนะครับ ที่บริเวณที่มีเถาวัลย์พันปีนะครับ จะพาแฟนเพจไปเยี่ยมชมนะครับ ช่วงนี้ตามอาจารย์สังคมมาครับ